สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับมาวัดสายตาวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบนะศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับนะที่สนามมวยวันลุมพินีนะคู่แรกนะเป็นทางด้านคมอาวุธนะกระโดดข้ามไปที่คู่ที่หกของรายการเลยเป็นทางด้านเจ้าคมอาวุธนะ เอฟ เอ Group เจอกับโซนเนอร์เซนนะครับนะคู่นี้บอกเลยสนุกแน่นอนนะสนุกแน่นอนนะพูดถึงเกียรติประวัติเจ้าคมอาวุธก่อนแล้วกันนะคมอาวุธเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับนะเป็นเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนนะสัญชาติไทยนะอายุ ยี่สิบหก ปีนะ ไฟล่าสุดสะดุดแพ้น็อกเจ้าเสือคิมสจโต้งปาจีนมานะครับนะทำให้ทำให้ทางด้านเจ้าเสือคิมเนี่ยได้เซ็นสัญญาวันใหญ่ไปนะก็ไม่เป็นไรนะครับนะกลับมาลุยกันใหม่นะส่วนคู่ชกของเขาในวันนี้ก็คือเป็นทางด้านเจ้า โซนเนอร์เซนนะครับนะไฟล่าสุดก็แพ้มาเหมือนกันแพ้วรพลลูกเจ้าพ่อลงต้มนะเป็นนักชกส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนประเทศตุรกีอายุยี่สิบแปดปีวันนี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับนะถามผมว่ามวยคู่นี้คิดเห็นเป็นยังไงส่วนตัวผมนะถามว่าเรื่องหมัดเรื่องอะไรเนี่ยผมมองว่าโซนเนอร์เซนดูดีฝ่านะแต่ถ้าใครได้ดูนะครั้งหลังสุดโซนเนอร์เซนเจอกับทางด้าน วรพลเนี่ยพอโซนเนอร์เซนโดนเยอะๆอื้อนะครับนะไปไม่เป็นนะ พอโดนเยอะๆเนี่ยอื้อ ไปไม่เป็นนะช้าไปหมดนะส่วนตัวผมถามว่าวันนี้ชอบคมอาวุธนะเพราะผมมองว่าคมอาวุธเนี่ยออกหมัดออกอะไรหวังผลได้ตลอดนะเอาแหละถ้าโซนเนอร์เซนกดคมอาวุธไม่ลงนะ เป็นเรื่องแน่นอนนะผมคิดว่าคมอาวุธอัดตัวไปอัดตัวไปผมมองว่าโซนเนอร์เซนนิ่งได้นะครับนะส่วนตัวผมคู่นี้ชอบเจ้าคมอาวุธนะครับนะแล้วก็เดินทางไปถึงมวยคู่ที่เจ็ดของรายการนะครับนะเป็นการพบระหว่าง โตโยต้าอีเกิลมวยไทยกับยอดอุดร บี เอส มวยไทยนะ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับนะคู่นี้อ่ะพูดถึงเจ้า โตโยต้าอีเกิลมวยไทยก่อนเลยแล้วกันนะโตโยต้าอีเกิลมวยไทยเนี่ย เป็นนักชกส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะสัญชาติไทยนะอายุยี่สิบสี่ปีนะมาชกแล้วสองครั้งนะชนะน็อก ทั้งสองครั้งเลยนั่นหลายๆคนมาบอกเด็กคนนี้ยังไม่เจอของจริงนะผมบอกให้นะเด็กคนนี้มันมีของนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะสำหรับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยเนี่ยใช้ได้นะหมัด หมัดเหมือนใช้ได้นะหัวจิตหัวใจไม่เป็นสองรองใครนะมาดูคู่ชกของเขานะครับนะ เจ้ายอดอุดร บี เอส มวยไทยนะมาชกในวันลุมพินีแล้วครั้งหนึ่งนะแพ้เจ้าตีใหญ่วันของโอม บี เค ไปนะครับนะเจ้ายอดอุดรเนี่ยเป็นนักชกส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะสัญชาติไทยน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม กิโลกรัมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับวันนี้จะเจอกับทางด้านเจ้าโตโยต้าอีเกิลมวยไทยนะส่วนตัวผมถามว่าคู่นี้ชอบใครอย่างที่บอกนะผมมองว่าโตโยต้าดูดีฝ่านะเพราะว่าทางด้านเจ้าโตโยต้าอีเกิลมวยไทยเนี่ยชนะน็อกในวันลุมพินีไปแล้วสองครั้งนะถ้ามาแลกกันถ้ายอดอุดรมาเดินวันนี้ผมบอกให้สนุกนะคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้า โตโยต้าอีเกิลมวยไทยผมคิดว่าเรื่องอาวุธเรื่องอะไรไม่เป็นรองแน่นอนนะเรื่องหัวจิตหัวใจสอบผ่านแน่นอนเด็กคนนี้นะครับนะ ไปกันที่คู่แปดของรายการนะเป็นการชกระหว่างเจ้าซุปเปอร์ซับบางแสนไฟท์คลับจะมากู้หน้าให้ชาไทยบางแสนไฟท์คลับได้หรือเปล่า เจอกับทางด้านเจ้าโมฮัมเหม็ดตาฟิกนะครับนะเจ้าซุปเปอร์ซับบางแสนไฟท์คลับเนี่ย เป็นนักชกจากประเทศไทยนะ อายุยี่สิบปีนะครับนะชกมาห้าสิบครั้งเป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะก็ส่วนตัวผมเท่าที่ดูมาซุปเปอร์ซับถามว่าฝีมือจัดจ้านเข่าจัดจ้านไหมผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะถามผมว่าผมก็มองว่าซุปเปอร์ซับยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้ววันนี้เจอกับทางด้านเจ้า โมฮัมเหม็ดตาฟิกเนี่ยนักชกส่วนสูงมากนะครับนะคนนี้สูงเลยเจ้ามูฮัมเหม็ดตาฟิกเนี่ย โมฮัมเหม็ดตาฟิกเนี่ยสูงมากนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับนะมาจาก โมร็อกโกนะอายุยี่สิบปีเหมือนกันนะแต่สูงมากครั้งล่าสุดแพ้มานะครับนะแพ้อีแพ้นักชกแพ้เจ้าอิมานกาซีเอฟมานะครับนะส่วนเจ้าโมฮัมเหม็ดตาฟิกเนี่ยเคยมาชกในวันลุมพินีแล้วหนึ่งครั้งนะส่วนตัวผมถามว่าคู่นี้ชอบใครเหรอผมยังมองว่า ถ้าบางแสนเอ้ยถ้าซูเปอร์ซับมาไม่ค่อยดีนะผมบอกให้นะโดนต่อยหลับนะครับนะนักชกตัวนี้ออกหมัดได้ดีถ้าใครเคยดูนะนักชกตัวนี้ออกหมัดได้ดีนะครับเจ้าโมฮัมเหม็ดตาฟิกนะคู่นี้ชอบโมฮัมเหม็ดตาฟิกนะครับนะไปคู่ที่เก้าของรายการนะครับนะฉัตรเพชร โรงเรียนกีฬาลำปางเจอกับทางด้านทุนมินอองนะครับนะคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นะมาดูทางด้านฉัตรเพชรก่อนเลยฉัตรเพชรเนี่ย สามไฟหลังเนี่ยชนะน็อก ชนะคะแนนแล้วก็ชนะน็อกนะครับนะครั้งล่าสุดก็ชนะน็อกมานะครับนะเป็นนักชกจากประเทศไทยอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับนะ มาชกแล้วยังไม่เคยมาชกในวันลุมวันลุมพินีนะครับนะแต่ชกมวยไทยมาแล้วสี่สิบแปดครั้งนะจะเจอกับทางด้านเจ้า ทุนมินอองนะชกในวันลุมพินีมาแล้วสามครั้งชนะหนึ่งครั้งที่เหลือแพ้สองครั้งครั้งล่าสุดแพ้มาเป็นนักชกจากประเทศพม่านะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนอายุสิบแปดปีอายุไล่เลี่ยกันนะครับนะส่วนตัวผมถามว่าคู่นี้ผมชอบใครเหรอ ผมยังชอบเจ้าฉัตรเพชรนะผมมองว่าเอาแหละลูกถึกลูกทนเนี่ยอยู่ที่ ทุนมินอองแล้วกันนะแต่ผมมองว่าเจ้าฉัตรเพชรเนี่ยใช้ได้นะครับนะลูกหนักลูกแรงฝีมือลูกหนักลูกแรงการเข้ามวยใช้ได้นะถ้าใครดูมวยห้ายกนะ คู่นี้ไม่เป็นสองรองใคร นะครับนะคู่นี้ไม่เป็นสองรองใครเลยเจ้าทุนมินอองเอ้ยเจ้าฉัตรเพชรเนี่ยกับทุนมินอองเนี่ย ทุนมินอองเนี่ยได้ถึกได้ทน ฉัตรเพชรเนี่ย ได้หนักได้แรงแต่ทุนมินอองเนี่ยเคยผ่านวันลุมพินีมาแล้วถึงสามครั้งแต่คู่นี้ผมยังชอบฉัตรเพชรนะผมคิดว่า เจ้าฉัตรเพชรเนี่ย มาเอาลูกหนักลูกแรงเบียดสู้ได้นะ ผมว่าถ้าทุนมินอองมียุบมีย่อนก็โดนฉัตรเพชรไปเหมือนกันนะ มาดูมวยคู่ที่สิบของรายการนะครับนะเดินทางมาถึงคู่ที่สิบของรายการ เป็นการพบกันระหว่างแหลมสิงห์สอเดชพันธ์เจอกับพันศักดิ์ววันทวีโหคู่นี้ผมบอกให้นะ ที่เด็ดอยู่ที่คู่นี้เลยนะครับนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ นะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะ เจ้าแหลมสิงห์เนี่ยซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นะเป็นนักชกส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะน้ำหนักเนี่ย ปล่อยปล่อยนะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบกิโลกรัมประมาณนี้นะ ครั้งล่าสุดเนี่ยชนะเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองมาโห มวยตัวนี้เดือดนะเดือดมี ไอ คิว นะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับนะอยู่สอเดชพันธ์นะโอ้อยู่ค่ายนี้นะพวก ไอ คิว พวกมันสมองเป็นเลิศอยู่แล้วนะส่วนตัวผม ก็ยังคิดว่าวันนี้เจอกับพันศักดิ์ววันทวีโอ้โหชื่อนี้นะ ในวันลุมพินีนะพันศักดิ์ววันทวีนะสามไฟหลังชนะมารวดนะผมบอกให้นะ ชื่อเนี้ยใช้ได้นะครับนะพันศักดิ์ววันทวีจำเด็กคนนี้ไว้ให้ดี เป็นเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนสัญชาติไทยอายุยี่สิบห้าปีน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบประมาณนี้นะครับนะโอ้โหแต่ มวยตัวนี้ใช้ได้นะฝีมืออะไรหลักเหลี่ยมใช้ได้เลยเจอกับทางด้านเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์เนี่ยผมว่ามันนะผมว่าคู่นี้นะ อยู่ที่บนเวทีนะ ไอ คิว ใครดีฝ่าแค่นั้นเองนะ ผมว่าคู่เนี้ยอยู่กันที่บนเวทีว่ามีใคร ไอ คิว ดีฝ่าอะไรดีฝ่าแค่นั้นเองแต่ส่วนตัวผมถ้าพูดถึงเรื่อง ไอ คิว การแก้เกมนะผมยังชอบไปทางด้านเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะเพราะว่าพักหลังเนี่ยค่ายสอเดชพันธ์เนี่ย แก้เกมแก้อะไรมาบนเวทีโหสุดยอดจัดนะครับนะส่วนคู่มวยคู่ที่สี่มวยคู่ที่สิบเอ็ดนะครับนะ เป็นการชกกันระหว่างสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนเจอกับทางด้านอาเมียนาซิลีนะครับนะพูดถึงเจ้า สมิงดำก่อนเลย นะครับนะเจ้าสมิงดำเนี่ยเป็นนักชกไทยนะ เป็นนักชกไทยนะชกวันลุมพินีมาโหฉกาจฉกรรจ์มากนะเจ้าเจ้าสมิงดำเนี่ย ชกวันลุมพินีเนี่ย แปดครั้งนะชนะห้าแพ้สามนะครับนะครั้งล่าสุดเนี่ยชนะมาโมเทสอองนะครับนะ ครั้งล่าสุดชนะมาแต่พักหลังเนี่ยเจ้าสมิงดำเนี่ย ร่างกายไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะมีโดนมียุบมีย่อนให้เห็นตลอดนะมียุบมีย่อนให้เห็นตลอด ส่วนคู่ชกของเขาก็คือ นาสิลีนะแพ้มาแล้วสามครั้งนะเป็นนักชกลูกครึ่งนะมาเลเซียกับอิหร่านนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบ หกสิบเอ็ดนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคู่นี้ถามผมว่าอะไรถามผมว่าสมิงดำกินหมูไหมส่วนตัวผมผมบอกว่าสมิงดำไม่ได้กินหมูนะครับนะป๊น่าจะประมาทเขาไม่ได้นะครับนะนักชกอิหร่านคนนี้นะใช้ได้นะแต่คู่นี้ชอบสมิงดำนะผมมองว่าถ้ามารัดกุมมีลูกล่อลูกชนสมิงดำกินขาดนะ แล้วเดินทางมาถึงคู่เอกของรายของรายการนะครับนะเดินทางมาถึง คู่เอกของรายการนะเป็นการเจอกันระหว่างวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มหรือว่าสอเดชพันธ์เดิมเจอกับอียาสมูซาเอฟในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับนะส่วนตัวผมถามว่า คู่นี้ผมชอบใครนะ ทางด้านเจ้าวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยชนะโซนเนอร์เซนมานะครับนะชกในวันลุมพินีเนี่ยเจ็ดครั้งชนะสามแพ้สี่นะแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยต่อยกับมวยหมัดได้ดีจัดเลยนะที่ชนะ โซนเนอร์เซนมานะครับนะแล้วก็มาดูคู่ชกของเขานะอียาสมูซาเอฟเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องหมัดอยู่แล้วนะ มวยตัวนี้ขึ้นโหมวยตัวเนี้ยขึ้นแท่นเรื่องหมัดเรื่องอะไรตลอดนะขึ้นแท่นเรื่องหมัดนะเป็นมวยจากรัสเซียนะเป็นมวยจากรัสเซียวันเนี้ยส่วนตัวผมผมชอบรัสเซียนะมูซาเอฟเนี่ยใช้ได้นะ ก็เคยปะทะพวกยอดไอคิวมาพวกอะไรมาก็แพ้ยอดไอคิวมาแต่วันนี้เจอกับวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มเนี่ยผมยังมองว่า ทางด้านเจ้ามูซาเอฟเนี่ย มีหมัดไปสู้นะแต่ต้องเปลี่ยนแผนนะถ้ามาแผนเดิมแบบเจ้ายอดไอคิวก็เสร็จนะเพราะว่า วรพลเนี่ยต่อยกับมวยหมัดได้ดีนะครับนะส่วนตัวผมถามว่าผมชอบใครนะคู่นี้ผมยังชอบอียาสมูซาเอฟนะเพราะว่าหมัดเขาปึ้งปั้งใช้ได้เลยนะครับนะหมัดเขาปึ้งปั้งใช้ได้เลยนะครับนะก็มีประมาณนี้นะครับนะก็ชอบประมาณนี้นะก็ ฝากติดตามผมด้วยนะว่าผมจะถูกกี่ตัวนะวันศุกร์นี้ว่าผมจะถูกกี่ตัวนะก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะขอบคุณครับนะ